สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยกะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ได้ครับผม นี่นะครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับผมเป็นวัดครับ ไทยหอระฆังครับผม แต่อูนำชัยน้อยๆมักมาเล่นดีขนาดครับ บรรยากาศฮ้อนขนาดเด้อครับท่านผู้ชม มื้อนี้ครับผมอูนำชัยก็เอา สาวสนามบินน้ำมานำเสนออีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อนให้9กับ4เนาะครับท่านผู้ชม อูนำชัยก็เลย เอาฉบับเก่า เพิ่นมานำเสนออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้9ตัวเดียวโคโลเลยครับผม เม็ดเดียวครับ9ตัวเดียววิ่งล่างครับ4ก็เป็นตัวรองครับท่านผู้ชม อูนำชัยก็เลย มีแนวทางตัวเลขสสนามบินน้ำเม็ดเดียวมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือจังงวดที่เพิ่นให้5กับ4เนาะครับเพิ่นเน้น4เม็ดเดียว เอาเฮ็ดให้เหมือนกันครับผมไปงวดต่องวดเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นครับ อูนำชัยก็ต้องขอบคุณ FC ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำชัยครับ ขอบคุณสสนามบินน้ำครับที่กรุณาเมตตาส่งคลิปแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องอูนำชัยทุกท่านเด้อครับผม ขอให้มันหมาน ลำลำรวยๆนำกันครับ ในงวดที่1เมษายน 68 ครับผม นี่แหละครับ ฮ้อนขนาดเด้อครับผมอยู่จังหวัดใดแน่ครับ ท่านผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดฮ้อนคืออุดรบ้านอูนำชัยบ่ครับ นี่แหละครับ ยืนอยู่ซื่อก็ฮ้อนเด้อครับผม นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ทำคลิปต่อๆให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันเนาะครับ อูนำชัยก็ขอบคุณท่านผู้ชมเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับ ที่ปรับปรุงพัฒนาที่ท่านผู้ชมบอกสอนอูนำชัยเกินไปเรื่อยๆเด้อครับผม วันนี้เม็ดเดียวครับสสนามบินน้ำ อูนำชัยก็จะเอาสถิติมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมครับ ที่เพิ่นเข้ามากับหลุดมางวดหนึ่งครับผม ครับบ่เป็นหยังเนาะครับมีเข้ามีหลุดได้ครับ เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อครับผมอูนำชัยก็เพิ่งมาตามเพิ่นบ่กี่งวดเนาะครับ ก็สิตามต่อให้ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เอาขอให้ มันหมานเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปอูนำชัยครับ นี่แหละครับ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาครับท่านผู้ชมพิจารณา เบิ่งเอา กันไปเรื่อยๆเนาะครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชม ผมสิพาพ่อพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางตัวเลข สถิติสสนามบินน้ำกับเพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวครับผมไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ นี่ครับผมสถิติเลขวิ่งส.สนามบินน้ำล่างครับเนี่ยครับผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเด้อครับผม งวดนี้นะครับ1มีนาคมเพิ่นเนี่ย ในหา4กับ5เนาะครับเพิ่นเน้นที่4ครับผม ค่ะ ผมก็เอาชุดแรกมา4กับ5เขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเนาะครับแล้วชุดที่2ก็จะเป็น4เม็ดเดียวครับท่านผู้ชม งวดนี้เหมือนกันครับผม1เมษายน68ครับ วันนี้เพิ่นให้9กับ4ครับ เพิ่นเน้นที่9ครับอูน้ำไส้กะลงให้ท่านผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วเด้อครับ เดี๋ยวอูน้ำไส้จะเอาชุดนี้9เม็ดเดียว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งครับผม มีแต่9เม็ดเดียวกับสถิติเด้อครับคือยังงวดเมื่อกี้เนาะครับเดี๋ยวอูน้ำไส้ตามต่อให้ท่านผู้ชมไป อย่างเข้มข้นเด้อครับผมผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนี่แหละครับ มี2ชุดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วิ่งล่าง เม็ดเดียวครับผมส.สนามบินน้ำครับ1เมษายน 2568ครับนี่แหละครับเม็ดเดียวเก้าครับท่านผู้ชม งวดนี้เก้าจังใดก็ต้องมาเนาะครับผมคือจังงวดนี้เนาะครับเพิ่นเน้นที่4อูน้ำใส่กามาเขียนเม็ดเดียว4เหมือนเก่าเด้อครับ เลขออก54ครับท่านผู้ชม เอาถือว่าเดินดีแม่นพอสมควรนะครับผมส.สนามบินน้ำ ก็รอแอดกบด้วยท่านผู้ชมผมรอ ใจจดใจจ่อยท่านผู้ชมตลอดด้วยครับของแอดกบนะครับ งวดบางหันเพิ่นเข้ามาแม่นแห้งครับ เดี๋ยวผมตามต่อให้ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆได้ครับผม นี่แหละครับ วิ่งล่างเม็ดเดียวส.สนามบินน้ำ9ครับผมนี่แหละครับพิจารณาเบิ่งเอาได้ครับ เลขเพิ่นจับคู่ แล้วก็ หลัก10หน่วยล่างของเพิ่นกะอูน้ำใส่กะลงเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้มา วิ่งล่าง2ตัวเบาๆครับผม นี่แหละครับ ท่านผู้ชมจะแคปสถิติเอาไว้ถ้าเบิ่ง งวด หน้าก็ได้เลยครับผมนี่แหละครับ แคปได้เลยครับผมเดี๋ยวงวดต่อไปอูน้ำใส่ก็ต้องเขียนใส่อีกครับเพิ่นมาครับไปเรื่อยครับ เพิ่นเดินดีครับผมเข้ามา3งวดเพิ่งลวด งวดที่4ครับท่านผู้ชม งวดที่5เพิ่นให้9กับ4ครับเลขออกรอวันที่1เมษายน68ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับหลุดอูน้ำใส่กากับบาทแล้วก็เขียนคำว่าหลุดครับผมถ้าเขาจะวงให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม อันนี้สุดยอดแห้งครับวง2อันเลยครับผมเพราะว่ามาทั้ง2 5 4ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เลขวิ่งลางส.สนามบินน้ำกะ สุดยอดครับท่านผู้ชม เอาตามต่อกันไหมครับ มีเข้ามีหลุดครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งฉบับแคปเอากันคักๆเลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดเนาะครับ นี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำ 1 เมษายน 2568 ครับ วิ่งล่างเม็ดเดียว 9 เด้อครับ นี่แหละครับ เห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม เลขพ่อใหญ่อู๋นำไชยก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ ไปกลับก็ได้ครับ บ่กลับก็ได้ครับผม มักแบบใดก็จัดครับ เลขพ่อใหญ่มาให้บนล่างแค่นั้นเด้อครับผม ท่านผู้ชมแล้วแต่จะเอาไปกลับ ไปเฮ็ดตัดเล่นจั่งใดก็จัดเลยครับผม บนสามตัวของเพิ่นเนาะครับ เอา นี่แหละครับ แคปหน้าจอสถิติล่างกับเลขวิ่งเม็ดเดียวได้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บ่หันอู๋นำไชยก็ลงแอดเพนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ บนนะครับผม ของแอดเพนเด่นบนครับ งวดนี้ก็ตามต่อใหม่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวมื้ออื่นอู๋นำไชยจะโทรหาเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ ตามเลขเว้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เลขเว้าน่าจะเหลือเจ๊ฟองเบียร์กับแอดกบครับผม เดี๋ยวรอตามตอนต่อไปเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เป็นมืดๆลงเนาะครับท่านผู้ชม โทรศัพท์ฮ้อนครับผม เดี๋ยวต้องให้มันเย็นกว่านี้กันครับ แต่บ่เป็นหยังเนาะครับ เห็นกันชัดๆอยู่เนาะครับท่านผู้ชม ครับ อู๋นำไชยยังย้านมันดับอยู่ครับ มื้อนี้ ช่วงนี้ได้เทื่อละสามคลิปครับผม สี่คลิปนี้คือแบบโทรศัพท์จะแล็กฮ้อนไปเลยครับ ผมก็พยายามหาหม่องเย็นๆอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันบ่มีแล้วครับ <laughs> เอา นี่แหละครับ เห็นกันแล้วเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ครับผม ก็ขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณ ส.สนามบินน้ำที่นำข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำๆรวยๆนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ